วันนี้แดดแรงจังเลยนะคะครูต่าย
ใช่ค่ะแดดแรงมากเลยทำให้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะเนี่ย
ครูออยว่านะคะถ้ามีลมพัดมาสักนิดนะคะคงจะดีนะคะจะได้หายร้อนค่ะ
ใช่แล้วค่ะพอดีเลยนะคะครูต่ายมีนิทานเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับลมและพระอาทิตย์อยากฟังไหมคะ
อยากฟังค่ะ
งั้นเราไปชมกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องลมกับพระอาทิตย์ วันหนึ่งที่อากาศสดชื่นแจ่มใส ลมและพระอาทิตย์ได้มาพบกัน
สวัสดีพระอาทิตย์วันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะคงเป็นเพราะเราแน่ๆเลย
สวัสดีลม แต่ข้าว่าเป็นเพราะแสงแดดอ่อนๆของข้ามากกว่า
ทั้งสองได้ถกเถียงกัน ว่าใครคือผู้ที่แข็งแกร่งมากกว่ากัน จนในที่สุดก็มีนักเดินทางผ่านมาพอดี ทั้งสองจึงตกลงกันได้ ว่าหากใครสามารถทำให้นักเดินทางถอดเสื้อผ้าที่สวมใส่ออกจากตัวเขาได้ก่อน เมื่อนั้นจะเป็นผู้ชนะ
ได้เลยมาดูสิว่าเจ้ากับข้าใครจะชนะ
ได้เลย งั้นข้าให้เจ้าเริ่มก่อนเลยก็ได้นะ
เมื่อลมและพระอาทิตย์ได้คุยกันจบ ลมก็เป็นฝ่ายเริ่มก่อน เขาไม่รอช้า รีบรวมพลังทั้งหมดที่มีอยู่ เป่าลมใส่นักเดินทางอย่างแรง ด้วยแรงลมที่มาก นักเดินทางจึงรีบกระชับเสื้อให้แน่นติดลำตัว เพื่อไม่ให้เสื้อผ้าปลิว
โอ๊ยทำไมไม่ยอมถอดสักทีนะเป่าจนหมดแรงแล้วเนี่ย
ได้เวลาของข้าแล้วแหละ คอยดูนะ
หลังจากนั้นพระอาทิตย์ก็ใช้สติปัญญาของตัวเอง คิดขึ้นมาได้ว่า ตัวเขาเองมีความสามารถพิเศษ ในการปล่อยความร้อน หลังจากนั้นพระอาทิตย์จึงค่อยๆฉายแสงลงมาทีละนิดทีละนิด ทำให้นักเดินทางเริ่มรู้สึกร้อนขึ้นมาเรื่อยๆและพระอาทิตย์ก็ได้ส่งแสงให้จ้ามากขึ้น มากขึ้น ด้วยความร้อนทำให้นักเดินทางเดินต่อไปไม่ไหว เขาจึงมาหยุดที่บึงน้ำแห่งหนึ่งพอดี ด้วยความร้อนและความเหนื่อยล้า เขาจึงถอดเสื้อผ้าออกและลงไปเล่นน้ำเพื่อคลายร้อน ดังนั้นพระอาทิตย์จึงเป็นฝ่ายชนะในที่สุด
เด็กๆ คะ เราควรใช้สติปัญญาในการแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เหมือนกับดวงอาทิตย์ที่คิดหาวิธีที่จะทำให้นักเดินทางยอมถอดเสื้อ โดยการปล่อยความร้อนจนทำให้นักเดินทางต้องถอดเสื้อยังไงล่ะคะ
คำถามของน้องๆเตรียมอนุบาลและอนุบาลหนึ่งนะคะ ลมกับพระอาทิตย์แข่งกันในเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ แข่งกันว่าใครทำให้นักเดินทางถอดเสื้อก่อนกันนั่นเองค่ะ แล้วใครเดินผ่านลมกับพระอาทิตย์เอ่ย ถูกต้องค่ะ นักเดินทางค่ะ มาถึงคำถามของพี่ๆอนุบาลสองและอนุบาลสามนะคะ ลมทำอะไรกับนักเดินทางคะ ใช่แล้วค่ะ รวบรวมพละกำลังเป่านักเดินทางค่ะ แล้วใครทำให้นักเดินทางต้องถอดเสื้อ ถูกต้องแล้วค่ะ พระอาทิตย์นั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้างคะครูออย นิทานสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ พระอาทิตย์กับลมก็มีประโยชน์กับเราทั้งสองอย่างใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ พระอาทิตย์ก็ให้แสงแดดที่อบอุ่นกับเรา ส่วนลม เวลาที่อากาศร้อนๆ มีลมพัดมา ก็ทำให้เราเย็นสบายใช่ไหมคะครูออย
ใช่แล้วค่ะครูต่าย เด็กๆ คะ สัปดาห์หน้ามาดูกันค่ะ ว่าคุณครูจะมีนิทานอะไรมาให้เด็กๆได้ชมกันอีก แล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย